สีแดงสีดำเนาะ มาลงเวิร์ดนี่
ฮะ
สีแดงสีดำมาลงเวิร์ด
ข้าวมันขาบ่ โอ้
มันไม่
เอาดำไปซะก่อน
มันไม่ได้มาวะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องโปโลไฮโซ วันนี้ เป็นวันแรกนะครับ เป็นวันแรกของการ เล่นโปโลนะครับเป็นโปโลวันแรกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาที่ พันขาม้าเตรียมม้าใส่อานนะครับ รอเวลานะครับ <coughs> ทุ่งตีนนะเฮ้ย ทุ่งตีนนี่แซบดากขนาดเว้ย
เกือบกระแสบคือกันได้ถือมาใหม่ เบิ่งกันแมลง
ทุ่งตีน
ไปจิ้งนำแมลง
ถ้าเลิกบ่คำนี่ไปเนาะ ถ้าบ่เมื่อย
แล้วแต่หัวหน้าเพิ่นแล้วหัวหน้าเป็นคนตี มันบ่ยากดอก
นี่เจ้าฟันตาเซีย วันนี้ได้ลงเล่นโปโลนะฟันตาเซียเนี่ย ไพ่ขี่วะลบ หัวหน้า ฝีมือสัมพนาได้ขี่ฟันตาเซียป่ะ หน้านี่ต้องขี่ระดับ มาโปรแล้ว ตัวไหนนี่แฟต
ลาลา
ลาล่า คืออยู่ลาล่า นู่นครับฝั่งนู้น
โอ้ สักออกงานแรก ออกงานแรก
ฝั่งนู้นก็ สนามโปโลอยู่ฝั่งนู้นครับ เตรียมเทิร์นไปอ่ะเตรียมโมอะไรจนม่อมนี่จ้ะ สมเพิ่นยังจูงม้าไปบ่แล้วอยู่
อ๋อเห็นมารอบนึงเลยยังว่าบ่แล้วอยู่บ่
โอ้ห้องห้ามากอุ้ยเพชรบอกเลย
นี่
ตอนถ่ายไม่ตอนเล่นไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าครับ เพราะว่า ผมก็ต้องไป เล่นโปโลนะครับ เดี๋ยว ต้องหาคนถ่ายให้ก่อน นะครับตอนซ้อม แต่ตอนนี้เรา มาดูนะครับ ตรงที่เราผูกม้าสแตนบายรอนะครับ นู่นนะครับ ที่ผูกม้าเรามีเพียบ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ตรงที่เรา เอาม้ามาผูกเตรียมนะครับไว้ เพื่อจะ เอาไปเล่นโปโลอยู่ที่ สนามอยู่ฝั่งโน้นครับผม นี่อะไรเนี่ยฮะ กินอะไรเนี่ย กินนี่ยังเนี่ยนะ โอ้ย
เพชรสหัส
อยากกินน้ำดิ หักเรือหน่อยเลย เฮ้ย พี่เกย โอ้ย ตะบนดอกจากขวดจากใดบ้า มีอะไรอยู่ ฮะ มีอะไรบ้าง น้ำส้มน้ำส้ม โอ้ขอบคุณเสียทินะครับที่เลี้ยงน้ำ
นี่มันจะส่งนี่น้ำหวานน้ำหวานเสียที่เสียที่มาอะไรเว้ย
ให้เสียทิ เสียทิ
เสียที่เสียที่อันนี้น้ำส้มนะคะ
โอ้ยนี่ก็สาวๆนะครับเนี่ยนะ มีแต่สาวสวย
สวย
นะ
สวยโสด
โสดอีกเฮ้ยยะ
โสดค่ะโสด
เจ้าไอ้
เดี๋ยวกูกับ ลูกเทพนะ
ทางสเปรย์ก็ แสบดากเหลือเกิน สีเขียว นี่ก็ เป็นการพ่นสเปรย์นะครับเพื่อ กันแมลง นะครับกันแมงวัน บอลทำอะไรเนี่ยนะ
พันหางครับผม
โอ้บอลนี่พันหางสวยเว้ย สวยเลย เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆครับนี่เสียท็อป เจอเสียท็อปแล้ว
ครับ
เป็นไงวันนี้เสียท็อปไม่ได้เอารถไปติดบ่
วันนี้ชิวๆวันนี้นะ มีโปโลตากแดด
แดดอ่อนๆ4 โมงแล้ว นี่ก็เป็น ขั้นตอนการพันขานะครับอันนี้ เวลามีโปโลจะเราจะพันทั้งขาหลังนะครับ ซ้อม เราจะพันแค่ขาหน้านะครับ ไปทอดอะไรอย่างนี้เราจะพันแค่ขาหน้านะครับ แต่ว่าถ้ามีโปโลเราก็ จะพันทั้งขาหลังนะครับ แล้วก็พันหางด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสี่ยท็อปพันหางกัน ระดับปรมาจารย์นี่เสี่ยท็อปเนี่ย เฮ้ย
ถ้าใคร มีผู้สาวงามผมงามก็ไปทำดูได้นะครับ
ครับ
<laughs> เปียผมให้ ลูกสาวหรือว่า หลานสาว
ให้กิ๊กให้กิ๊ก นั่นเสียมุกอู้ เสียมุก พอแล้วบ่มึงเฮียนนะคุณเด้อย่างอีกอยู่เด้ออันนึงนะอยู่น้ำรถนะ
ตัวแรกตัวหนึ่งยั่วจะตบอดเลย
ไม่เอาไปเอาของบรูไนมานะ
เปล่าแล้วใครก็อยากได้ใครก็จะใช้ลมแรงใครก็จะใช้ลมแรงเดียว
วันนี้เสี่ยท็อปคู่กับเสี่ยมุกนะครับ เนี่ยพันเสร็จแล้วก็พัดเต็บพันไว้นะครับ เราจะเก็บหางนะครับ ม้าโปโลเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวกับไม้ สวยเท่าปอนไหมเนาะเห็นไหมปอนพันน่ะเนี่ย
ยอม
เสี่ยท็อปบอกไม่ต้องพันสวยหรอกซ้อมเฉยๆ เอาแค่ให้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูเสียมุกพันกัน สวยป่ะเสียมุก เก็บให้เรียบป่ะเนี่ย ได้อยู่เก็บหมดเลย ทักเปียนะครับ โซกีตา เฮ้ยจริงๆไหน ใครบอกว่าพันไม่ได้นะ
โอ้จันแซงว่าพันไม่ได้
ลองดูไป มันเตะบ่
นกเตะ เลดจันแซงมันพันได้บ่
พันไรเจ้าเลย
บ่ บ่ต้องพันซะ ไม่ต้องพันก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูชุดม้าที่ผมขี่ครับวันนี้ โปรนิกส่งกับโปรเคียบ เอ้ยโปรเขตพาวเวอร์นะครับ ผมจะตั้งฉายาให้เลยเขตพาวเวอร์ดัง เขตพาวเวอร์ดังเป็นยัง ฮะ
ช่วยแชร์กันตลอดอะไร
แนว
ช่วยจะกินตะวันร้อง
นี่
เตียวเข้มเลยนี่คือนั่งเบิ้ลเรื่องว่า
แบบแล้ว
เปลี่ยนแล้วติดทำไมได้เดี๋ยววัน โมโหใจใจงานเดิน
เฮ้ยยังนั่นน่ะมึงเห็นรถเบาะหรือยัง
เกียนรถนั่นน่ะมันกินลังกลองจริง
เซ็งเงี้ยเซ็งเงี้ย
เกียนนั่นไม่ใส่มัน
เออเซ็งคือลังมัดนะ
เลย
อืม
ตาเลยไหน
อืมซาเลยไม่ก็ออนทับตัวล่างนี่เด้อเวลาซักก็ได้เออ
เกียนดูปัน
แน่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 เอาจูไว้จูไว้
เนี่ยเชียวเวียนอ้อมเกียนลังกลอง
กินได้ แต่ให้ก็ต้อง บดกลวยออดข้างๆกันนะอันตะปั้นตัวได้ใส่ตัวไหน
เต็ดรวมไหมเกียนพระแต้มซ้อมไหมเต็ดเต็ด ผมเต็ดนมรวมก็คงจะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่สนามนะครับ ตอน เล่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเวลาถ่ายหรือเปล่านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ